เอาละครับ ตีเลวิธานครับลากหัวใจไปเกาะสุดท้ายครับ ขนาดหานี้นะครับพี่หาเกาะลาวาแล้วมันเจอเองด้วยไม่ได้ส่ง quest ด้วยนะครับ เป็นพร้อมแล้วบอกนะ พร้อมแล้วเหรอ
แต่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ย
ขี่วนรอบแป๊บนึงมันติดน้ำแข็ง
เฮ้ย
พึ่งเด้อ ขี่รอบ
เห็นหัวยัง
ให้มัน ฮะ
โอ้โหมันพัก
มันกันตัวมัน โอ้โหมันกันหัวมันรอบหัวเลยป่ะเนี่ย
เอาเลยไหม มองเห็นหัวไหมเอา มองเห็นหัวไหม
ไปแล้วไปแล้ว
เอาเหี้ยหัวเปลี่ยนที่กันดิ
มาปิดเลยปิดเลย
ปิดเลยนะ เรียบร้อย
จอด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 
สวยสวย สวยสวย เอาหาไม่เจอ สวยสวย เรียบร้อยแล้วเหรอ
มา
เฮ้ยแป๊บนึง กำลัง นั่งได้ป่าวะ เอาแม่ง ไปส่งงานครับผมแล้วก็เดี๋ยวมีไอ้นี้ด้วยนะครับ มี ล่าเกาะลาวานะครับ อุ้ยทำไมมันมาอยู่ที่ 5,000 เมตรเลยอะ ปกติมันอยู่ที่ใกล้ๆไม่ใช่เหรอวะ โอ้โหเลเวลขึ้น24เลยอะ น้องชายเวลขึ้นตั้งหลายเวล รู้สึกว่าทำรอบนี้โคตรคุ้มเลย เกล็ดเลวิธานอย่าเอาไปทำอย่างอื่นก่อนนะ
บอสไหนพี่
ต้องเก็บเอาไว้แลกโล่นะ ไปรอบหน้า ลากหัวใจไปเกาะสตรีม มันก็จะแลกโล่ได้พอดี โคตรตึง อะไรนะ ถ้าเจอมอส เอ้ยตีทำไม
แก้คูลดาวน์
ไม่ต้องตีแล้วมันเสียเวลา ตีไอ้นี้ตีบอส เดี๋ยวค่อยมาแก้ทีหลังเพราะว่า จะวิ่งหาเกาะก่อนเกาะลาวายังไม่เจอเลยมันเสร็จช้าอีก ยื้อเวลาเหนื่อย แก้แป๊บเดียวแหละ คูดาวแต่เกาะไม่เกิดนี่แหละ คือปัญหา แม่งเกิดได้ไงวะงงวะ แม่งงงยิบหายเลยไม่เคยเจอ quest ก็ไม่ได้ส่งไม่ได้จ่าย บางไอดีก็ติด cooldown แม่งวิ่งเจอเกาะเฉย สาวว่าเกมมัน bug นะช่วงเนี้ย แอดมินไม่ได้มาดูเซิร์ฟเลยเพราะว่าหมัดกูลก็หายดูดิเห็นไหมหมัดกูลไม่มี
คนมันดวงดี
ไม่ใช่มันเซิร์ฟมัน bug เนี่ยเชื่อพี่เหอะ วิ่งหาเกาะลาวาเจอเฉย เซิร์ฟมัน bug เนี่ยตอนเนี้ยแอดมินไม่ได้มาดูเลย ว่าเกม bug ยังไง
ถ้ามันเกิดก็ อีก ถ้ามันเกิดอีกที่ ทำไง
นะแอบดีใจไหมนี่ ดีใจดิ ไม่ดีใจได้ไงนะจะได้ไม่ต้องเหนื่อย งานมือนะเว้ย ไม่ดีใจได้ไงวะ เพราะยังไงเดี๋ยวเองก็ต้องมาจ้างทำอยู่แล้ว หมัดกูนะ หัวใจอะมันต้องเอา ไหนจะโล่อีก ไม่ค่อยอยากทำให้ด้วยล่าเลวิธานเนี่ย ชนเรียบร้อย โอ้โหเรือจอดเต็มหมดวะ เรือจอดขวางเต็มหมดเลย เรียบร้อย ตีบวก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  โอเคครับ หน้าโปรไฟล์เลยนะครับมีอะไรจะทักหาพี่อะไรแบบนี้เฮ้ย quest ก็ไม่ติด cooldown ด้วย เฮ้ยเกม bug เกม bug quest ไม่ติด cooldown เฮ้ยไม่ติด cooldown เฮ้ยเกม bug